ครับพี่ต้อม
ครับใน
มาแล้วเหรอ
วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของพระเอกน้องปอนไก่ขาวชนะชนด้วยก็เดี๋ยวพบกับศิลปินรับเชิญ เยอะมากนะเยอะมากหลายชีวิตตอนนี้เท่าที่ผมดูมาก็ พระเอกเทพชาของหนสองนะครับแล้วก็ ใครมากเดี๋ยวพระเอกเขี้ยวเพชรมาพระเอกพี่ต้อมนิรันดร์อัญชลี พระเอกอะไรอีกนะพี่ตะพระเอกอะไรอีก
พระเอกแทนใจบางระจัน
อ่าพระเอกไม่ใช่ผมไม่ได้หมายถึงพี่มึงก็โอ้
เดี๋ยวผมไม่ติดว่ะ
ครับผมเดี๋ยวชมนะกับ ศิลปินรับเชิญมาครับกับบทเพลงให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันครับท่านใดสดก็เข้ามาแล้วกดแชร์พวกเราด้วยนะครับกดแชร์พวกเราด้วยแล้วก็มาแล้วแต่คนนี้สิบบาทของศิลปินนะครับในช่วง มินิคอนเสิร์ตในช่วงท้ายรายการในช่วงที่สองของรายการนะครับ
ครับ ถ้ายังไม่มีแฟนคลับมากมายนะครับก็มีแต่พวกเรานะครับใครมาอยู่ที่นี่หรือเข้ากันมาแล้วช่วยซื้อพวงมาลัยให้พวกเราคนละนิดคนละหน่อยเมตตาสงสารกันนะครับเพราะวันนี้ทำการแสดงเป็นวันที่สองแล้วเมื่อคืนคืนแรก
คือแรกก็
ฝนตกเลยพยาวมาฝนตก
ประเดิมตั้งแต่ ออกแขกยันลิเกเลิกเลยยังไม่หยุด
คืนที่สองยาวมาฝนตกอีกแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลองว่าเดี๋ยวผมจะมาอีกสักวันหนึ่ง
เออมาทุกวันเลยไม่เป็นไร
<laughs> ถ้าถ้าถ้ามันยังไม่หยุดตกเดี๋ยวผมก็จะมาเรื่อยๆผมนี่แหละ
เดี๋ยวช่วงแรกฟังจากตาสักสองเพลงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวฟังจากศิลปินรับเชิญกันเลยนะครับ
อ่ะ โอเค ฟังจากพระเอกแทนใจบางระจันในช่วงนี้นะครับผลงานเพลงแรกครับกับพระเอกแทนใจบางระจันเป็นกำลังใจกันในช่วงสุดท้ายของรายการและไปชมศิลปินรับเชิญนะครับมากมายหลายชิ้นนะวันนี้มากมายหลายชิ้นมากนะ
ครับผม ขอบคุณนะพระเอกอุ้มบุญดวงกมลพรพระพรหมก็มากันแล้วน้องเอฉลามขาว
อ่ามา มาแล้วอ่าน้องเอฉลามขาวมาแล้วนะ
ก็มากันแล้ว บทเพลงแนะนำกันเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ หลงอะไรได้อย่าหลงทางรักกันนะครับ พี่สาวอเมซิ่งด้วยจ้าพี่จ๋าพี่ตุ๊กจ๋า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า อยากให้พี่ตุ๊กมาเที่ยวจังเลย
อ่ะมาแล้วแต่วันนี้สิบบาทมาเป็นศิลปินนะครับผม
หลงทางยังกลับบ้านได้ หลงรักหนักใจ กลับไม่ได้แน่นอน ที่หลงทางรักกลับยากนักเชียวนะอ่อน หัวใจของพี่นี้จร หลงแรงรอนหลงทางรักเธอ หลงทาง ยังกลับบ้านได้ ดึกเดินแค่ไหน ยังกลับได้ เสมอ หลงรักยอมใจ จะกลับได้นั้นไม่เจอ หลงสนิทคิดเสนอหลงรักเธอเสียทุกนาที กรรมของเราที่หลงทางรัก เวรยิ่งนักหลงรักเขานี้ บุญไม่พอ เลยหนอคนดี จึงไม่มี ทางที่กลับใจได้เลย หลงทาง ยังกลับบ้านได้ หลงรัก หนักใจ กลับไม่ได้น้องเอ๋ย จะหลงอย่างนี้อีกสักกี่ปีไม่รู้เลย พี่หลงรักตามเชยหลงจังเลย หลงทางรักเธอ
มาลัยน้ำใจพวงละยี่สิบบาทนะครับผม
อ้า เฮ้ย คนละพวงสองพวงนะช่วยกันนะครับทุกคน ขอบคุณทางบ้านที่เข้ากันมาด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณแฟนคลับพี่ต้อมด้วยนะจ๊ะพี่ๆน้องๆทุกคนสวัสดีจ้ะพี่จ๋า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คิดถึงพวกเราจังเลย อ่ะ ฮึบ ปุ๊บ กรรมของเราที่หลงทางรัก
ขอบคุณครั บ
ขอบคุณครับ เฮยิ่งนักหลงรักเขานี้ บุญไม่พอ เลยหนอคนดี จึงไม่มีทางที่กลับใจได้เลย หลงทาง ยังกลับบ้านได้ หลงรักหนักใจ กลับไม่ได้น้องเอ๋ย จะหลงอย่างนี้อีกสักกี่ปีไม่รู้เลย พี่หลงรักตามเชยหลงจังเลยหลงทางรักเธอ แนะนำท่ามนต์คนดีมานะครับ
อ่ะเดี๋ยวจัดให้นะ
ครับขอบคุณพี่สาวจุฑามาศพวกเราอยากได้กันหน้าเวทีสักหน่อยแล้วคนละนิดคนละหน่อยนะจ๊ะ
กำลังรับฟังจากพระเอกแทนไทยบางระจันในช่วงนี้อ่ะอีกสิ่งของงานเพลงครับ จากพระเอกพิตะแทนใจบางระจัน